Nissan tiida 4 ประตูปี 2010 เกียร์ออโต้นะคะ สีขาวค่ะ สียอดนิยมเลยนะคะ ดูสวยดูดีเป็นสีขาวมุกจากโรงงานค่ะ ราคา 69,000 บาทนะคะ คันนี้ราคาเงินสดค่ะ สภาพโดยรวมของตัวรถนะคะ ยังสวยแบบพร้อมใช้ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่นๆ ภายในกว้างๆ สภาพสวยเป็นเบาะหนังนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ เบาะสวยนะคะ แผงประตูเดิมค่ะ ไม่แตกไม่ร้าว คอนโซลก็เช่นกันค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดราชบุรีค่ะทุกท่าน มีเบอร์โทรของคนขายใส่ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ สนใจเน้นโทรติดต่อเจรจาโดยตรง อัปเดตสถานะของรถกันก่อนนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อความสบายใจของตัวท่านเองนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ